อีกหนึ่งเรื่องราวที่อยากจะเล่าสู่กันฟังมากๆเพราะว่าเมื่อคืนนี้สนุกตลอดแกงหม้อใหญ่ครับ
จะบอกว่า The War Song ร้องข้ามกำแพงทุก EP ดีที่สุดค่ะ โดยเฉพาะ EP เมื่อคืนนี้ทำให้รู้สึกว่าวงการบันเทิงไทย ลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นนี่เยอะมากๆเลย
เติบโตจริงๆฮะนี่ก็คือเป็นครอบครัวเลยนะฮะพี่โจ๊กโซคูและยี่หวาครับพี่นิโคกับน้องทิกเกอร์นะฮะแล้วก็พ่อพีทมาพร้อมกับเซย่ามิย่าทองเจือนะฮะเสริมความฮากับพี่ก๊อตจินะฮะประเดิมคู่แรกดีกว่าน้องยี่หวาครับโชว์เสียงเพลงท่านะฮะเสียดายมากๆเลยนะเพราะว่าน้องพูดชื่อพี่ณนนท์กรพัฒน์ออกมาแล้วนะฮะแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยคุณพ่อก็ช่วยใบ้เฟลครับดาวพีด
อ้าวมาคู่2ทิกเกอร์ค่ะ มาในเพลงเพียงชายคนนี้ไม่ใช่ผู้วิเศษก็ทายผิดเหมือนกันค่ะ ตามไปด้วยอีกหนึ่งคุณแม่นิโคนะ ก็บอกว่าช่วยใบ้ลูกเยอะมากแต่ลูกอะหลงคำใบ้แม่อะทายผิดไปลุลามาจ้า
สุดพลังมากคู่สุดท้ายอึ้งทั้งสตูครับคาดไม่ถึงเลยว่าคนนี้จะร้องเพลงดีขนาดนี้คุณนาตาลีเจียรวนนท์นะฮะโผล่มาเซอร์ไพรส์สองสาวพ่อลูกเลยครับทั้งมิย่าทั้งเซย่าสุดท้ายทายผิดไปหมดเราไปเจอมานะอ้าวอยากรู้ถึงความคุ้นเคยคนใกล้ตัวมารู้สึกยังไงเขาร้องดีขนาดนี้ครับ
เชิญครับ
ค่ะก็รู้สึกดีใจมาก ๆ เลยค่ะ มาครั้งแรกได้อยู่หน้ากำแพงค่ะ เป็นการกดดันมาก ๆ ที่แรกหนูเดาไว้ว่าเป็นผู้ชายแน่นอน เพราะว่าจากเพลงค่ะ แล้วก็จากคีย์แต่พอแบบเปิดมาเป็นพี่ลีตกยิ่งตกใจมากกว่าเดิมอีกค่ะ เพราะว่าไม่คิดว่าพี่ลีจะร้องเพลงได้เก่งขนาดนี้ค่ะ ดีใจค่ะ ดีใจที่เป็นคนที่คุ้นเคยอยู่แล้ว
เอาจริงๆคือตื่นเต้นมาก เพราะว่าเรื่องร้องเพลงคือเป็นเรื่องที่ไกลตัวลีอะค่ะ คือลีไม่ค่อยได้ร้องเพลง แล้วก็ยิ่งไม่ต้องคิดเลยว่าเป็นแบบรายการที่ต้องมาร้องเพลงแล้วมีคนอะไรอย่างเงี้ย
เขาทำได้จริงๆนะไม่ใช่ศิลปินดารานะรายการเนี้ยเขาทำได้จริงๆนะ
ครับ
ซื้อส่งมาเยอะมากๆเลยแต่ว่าในการเลือกทุก EP แล้วก็คอนเทนต์ที่ทำเนี่ยต้องขอบคุณทีมงานนะขอบคุณทุกคนเลยภาคส่วนประสานงานต่างๆนะรวมถึงโปรดิวเซอร์ของเขาด้วยคุณปักกี้เขาไม่หยุดจริงๆเขาไปเรื่อยๆเขาเก่ง
เขาไม่ปล่อยให้แบบไม่สนุกเลยนะฮะทุกตอนออกมาทุก EP แกงได้สนุกทุก EP
EP น่าจะเป็นยังไงนี่เลยโอ้โหมาเป็นคู่เช่นเดียวกันค่ะ
เขียวนำเลย
แหมเขียวนำเลยคุณซีศิวัฒน์คุณเอมมี่นี่แหละค่ะสนยุคแล้ววิวนรสมานะทุกคนมาแล้วก็เนี่ยพี่ดอมมาด้วยงาน
นะสนยุกับวีวรรณรส อ๋อพี่แจ็คมาช่วยปั่นใช่ไหม
โอ้คนนี้ไม่ ช่วยหรือเปล่า
มาช่วยปั่น
ต้องติดตามนะคะ EP หน้ามันและสนุกแน่นอนจ้า
แน่นอนครับ